เพื่อให้รู้ว่าตัณหาหรือสมุทัยสัจจะที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ แท้ที่จริงแล้วมาจากอวิชชาคือความไม่รู้8อย่างนะครับอย่างหนึ่งก็คืออวิชชาปกปิดตัณหาเข้าไปยินดีพอใจทุกข์จึงเกิดขึ้นเช่นนี้แหละนะครับก็คือย้อนตั้งแต่ตัวตัณหาขึ้นไป โดยหาจากสมุฏฐานของอาหารขึ้นมาว่า สมุฏฐานของตัณหาทั้ง4จริงๆแล้วก็คือมีตัณหา ตัณหามีเวทนาเวทนามีก็ไล่ไปจนถึงอวิชชาเป็นต้นนะครับ คราวนี้สรุปความว่านัยยะทั้ง4นะครับว่าปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นสมันตะภัททกธรรมนะครับเป็นธรรมที่มีความดีอย่างสมบูรณ์ เพราะว่าไม่ว่าจะแสดงนัยยะอย่างไรก็ตามผู้ฟังฟังแล้วย่อมได้สำเร็จประโยชน์เข้ากำหนดรู้ทุกขสัจจะนะครับประหารสมุทัยสัจ เห็นแจ้งในนิโรธสัจและเจริญมรรคสัจ แล้วเข้าถึงพระนิพพานประการหนึ่งนะครับนี่เป็นเรื่องของตัว จะบอกว่าปฏิจจสมุปบาทจะเป็น นิเทศของอริยสัจก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นการแสดงไม่ใช่เพียงแต่